สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมแม็กเอง วันนี้เราก็จะมารีวิว คางิบัดดี้ไฟท์สุดเท่เนี่ย ดราก้อนเวิลด์ ขายแจ็คไนท์ โอเค เรามาเริ่มดูตั้งแต่ใบแรกกันเลย ใบแรกคือใครทุกคนก็คงน่าจะรู้อยู่นะมั้ง ต่อไปก็จะแจ็คไนท์ดราก้อน ให้มาทั้งหมด 5 ใบเป็นบัดดี้นะครับ ต่อไปก็จะแจ็คไนท์ดับเบิลเกอร์ เป็นกะ โอเค ต่อไปก็จะแจ็ค โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ แจ็คไนท์ดับเบิลเกอร์นะครับ ให้มา 2 ใบ ดาโกเอเนจีให้มาทั้งหมด 4 ใบนะครับ แจ็คไนท์เบฟฮาร์ทให้มาทั้งหมด 4 ใบนะครับ บอลชิลดราก้อนให้มาทั้งหมด 4 ใบนะครับ โง่แห่งมังกรฟ้าให้มา 4 ใบนะครับ โง่แห่งมังกรแดงให้มา 2 ใบนะครับ โอเค ต่อไปก็จะแจ็คไนท์กิฟให้มา 4 ใบนะครับ ต่อไปก็ดราก้อนิกกิมัวให้มา 2 ใบนะครับ แจ็คไนท์ดิพอชั่น ดิพอคัน ดิพอคัส ดิพอคัน เออ ช่างมันเถอะ อ๋อ ให้มา 2 ใบนะครับ ต่อไปก็แจ็คไนท์เบิร์นเอเนจีให้มาทั้งหมด 2 ใบนะครับ ต่อไปก็จะแจ็คไนท์แอเกเซอร์ให้มาทั้งหมด 2 ใบนะครับ แจ็คไนท์ใบทันให้มาทั้งหมด 2 ใบนะครับ โอเค ต่อไปก็แจ็คไนท์ทันเดอร์สตรองให้มา 2 ใบนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นไอเทมแจ็คไนท์โกลิเตอร์ให้มาทั้งหมด 4 ใบนะครับ แล้วก็งาชันมังกรแจ็คไนท์เอ็มเพอเรอร์ งาชันมังกรดาบห้าเขาแจ็คไนท์เอ็มเพอเรอร์ให้มา 2 ใบ เฮ้อ แล้วก็ดราก้อนิกพันนิเชอร์ให้มา 4 ใบนะครับ มาจากเด็กนี้ครับ เด็กปราการมังกรไร้พ่าย 59 บาท ไปซื้อได้นะ แล้วก็การ์ดที่เขาแถมมาให้นะครับ ผมได้ยาเทพปีศาจผู้คืนชีพยามิเกโด เป็นขบวนง้อยศูนย์ ซึ่งผมจะเล่นหรือเปล่าก็มาติดตามชมนะครับ โอเคจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ Goodbye.
遊び心で。